ไปเที่ยวกันที่สระบุรีนะคะ ที่พักที่เราพักนะคะก็จะเป็นที่ The Buddha Resort มวกเหล็กนะคะ อยู่ที่สระบุรี เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่พักด้านในนะคะ
Fantastic.
ที่พักของเราจะมีลักษณะเป็นรูปโค้งนะคะ มี2ชั้นนะทำจากปูนนะคะทำให้บ้านนั้นมีความเย็นอยู่ในตัว บ้านพักจะมี2ชั้น ด้านล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำอีกถัดไปนะคะ ห้องน้ำจะมีอ่างแล้วก็ลักษณะกว้างมาก เป็นอ่างปูน
Fantastic.
สีขาว เดี๋ยวจะพาไปชมชั้น2กันนะคะ ชั้น2ของเราก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็ไปชมด้านบนกันเลยนะคะ ค่ะตัวห้องก็จะเป็นสีขาวสะอาดแบบนี้นะคะ
Fantastic.
ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงให้ชมวิวนะคะ คือในห้องเขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก ส่วนด้านนอกห้องก็จะเป็นระเบียงให้นั่งเล่นนะคะ มีโต๊ะให้นะ สามารถปาร์ตี้ตอนเย็นได้นะคะ คือจะลานกว้างมากอะตรงระเบียงนะ
Fantastic.
ค่ะที่พักที่รีวิวนะคะ ก็จะเป็นที่พักแบบ2ท่านนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook The Buddha Resort นะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 บาท 2,300 2,500 แล้วแต่ลักษณะ ที่พักและรูปทรงของที่พักนะคะ
Fantastic.